สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้นำภาพกลางทุ่งนามาฝากจ้า เริ่มทำนาปรังแล้วนะจ๊ะ น้ำมาแล้ว ดูภาพบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา สบายหูสบายตา พระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้า สวยงามมากเลยจ้าทุกคน อยู่กลางทุ่งนาสบายตาสบายใจจริงๆ สดชื่น มีต้นไม้สีเหลือง จุดนี้คือปลายนาจ้ะทุกคน ปลายห้วย ที่เขาเรียกว่าปลายห้วย ที่เขาทำนากันเสร็จแล้วเขาจะปล่อยน้ำทิ้งมา นี่ยังไม่ได้ปั่นเลยจ้ะ เพิ่งจะปล่อยน้ำใส่ ต้องรอตามคิว มองลิบๆเลย สุดลูกหูสุดลูกตา นู่นหัวนานี่ท้ายนา รถกำลังปั่นข้างๆ นาข้างๆ ชมวิวสวยๆ จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์ กดติดตามได้จ้า ให้กำลังใจกัน ขอบคุณนะจ๊ะ